ผม ขอถอย โดยการไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ผมอยากจะขอร้อง และก็ขอบคุณ บรรดาพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตย ว่าวันนี้ เรามาร่วมกันปฏิรูปการเมือง เรามาร่วมกันทำการเมืองที่เราคิดว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับประเทศไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ข้างหน้ายืนดิวะ เฮ้ย